ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็ได้มาพูดถึงเรื่องของตัวอย่าง สิบ คำภาษาอังกฤษที่พี่น้องหลาย ๆ ท่านมักจะออกเสียงผิดระดับชาตินั่นเองเนี่ยนะครับ ใช่แล้วครับผมกล้าที่จะจั่วเลยครับว่าระดับชาติ เพราะว่าออกเสียงกันผิดมา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่ผมสอนภาษาอังกฤษ ผมได้ยินอยู่บ่อย ๆ แล้วในปีนี้ก็ยังได้ยินอย่างแพร่หลายนั่นเองนะครับที่จริงไม่ได้มีแค่ สิบ คำนะครับ มีเป็นร้อยเลยครับผมเอออาจจะถึงพันเลยก็มีนะครับ <laughs> ดังนั้นผมก็จะขออาสาเป็นหนึ่งครูจากหลายๆสิบหลายๆร้อยครูในประเทศไทยที่กำลังพยายามจะสอนการออกเสียงที่ถูกต้องของหลายๆคำพวกนี้ให้เราได้ออกเสียงถูกระดับชาติกันสักที วันนี้นะครับเรามาดูภาคสองกันนะครับ นั่นก็คือ สิบ คำภาษาอังกฤษที่มักจะออกเสียงผิดที่ทำงาน ใช่แล้วครับ ทุกวันนี้เราอยากจะไปทำงานกับชาวโลกเนี่ยนะครับ แต่ก็อาจจะมีหลาย ๆคำที่เราอาจจะออกเสียงกันผิด แล้วฝรั่งหรือชาวต่างชาติที่เพิ่งเดินทางมาเมืองไทย ยังไม่คุ้นเคยกับสำเนียงหรือการออกเสียงแบบนี้ อาจจะช็อก What What did you say? Huh? What do you mean? Huh? Do you mean this or do you mean that? อ่าคุณหมายความยังไง หรือคุณหมายความอย่างนี้ หรืออย่างนั้นหรือเปล่า ส่วนถ้าเป็นชาวต่างชาติที่อยู่มาสักพักใหญ่ ๆ นะครับเขาก็จะเริ่มจับได้ว่าอ๋อคำนี้เป็นวิธีการออกเสียงแบบไทย ๆ นี่เองนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่ามันผิดนะครับ ถ้าเราอยากจะพูดภาษาอังกฤษกับคนไทย เราก็จะมีสำเนียงไทยสไตล์ไทย ๆ นะครับ เช่นไดโนเสาร์ dinosaur อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมนะครับ เราก็ไม่ว่ากันเนี่ยนะครับ แต่พอจะพูดกับต่างชาตินะครับ จะไปบอกไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ฝรั่งก็จะ what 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 นะครับ ต่อให้ใส่สำเนียงกระดาษดาชเรต dinosaur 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 นะครับฝรั่งก็ what what is that? Do you mean a dinosaur? อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะดังนั้นเนี่ยนะครับก็เลยอยากจะบอกเลยนะครับว่า สิบ คำภาษาอังกฤษที่จริงมีเป็นร้อยเลยนะครับ ที่ออกเสียงกันผิดที่ทำงานหรือที่ผู้ใหญ่ออกเสียงกันเวลาพูดคุยเรื่องของการทำงานทำธุรกิจเนี่ยนะครับ แล้วผมจะบอกนะครับว่าถ้าคำพวกนี้คุณไม่ได้ออกเสียงผิด ก็อย่ามองโลกจากในมุมตัวเองว่า เฮ้ย ผมจะไม่ออกเสียงผิดเลย ไม่จริงละมั้งไอ้นี่มันมั่วเหมารวม คุณครับ ผมได้มีการเก็บสถิติ แล้วสังเกตการและสัมภาษณ์ และทดลองคำพวกนี้มา ยี่สิบ ปี จนผมตกผลึก ดังนั้นผมทำการบ้านมานะครับ ผมอยู่วงการนี้มานาน วันนี้ผมแค่หวังดีจะมานำเสนอ ดังนั้นไม่ได้มาว่าหรือมาเหน็บแนมใคร โอเคนะครับ และถ้าคุณไม่ได้ผิดก็ไม่ได้แปลว่าคนอื่นจะไม่ผิด เข้าใจตรงกันนะครับ ขอบคุณครับคำที่หนึ่งนี่นะครับ ปรากฏว่าคำนี้หลายคนก็ออกเสียงกันไม่เป็นเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือคำว่ายุ่งกับธุรกิจนั่นเองครับ ถูกต้องเลยนะฮะ วันนี้ผมบอกเลยนะครับคำว่ายุ่งกับธุรกิจเนี่ยนะครับ ก็คือ busy กับ business เนี่ยนะครับ หลายคนเนี่ยนะครับออกเสียง busy bussiness หรือ busy หรือ business กันเยอะมาก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในหลักการตัวอักษร phonics คือตัว U ไม่มีการบัญญัติไว้นะครับว่าตัว U เนี่ยออกเสียงสระอีเข้าใจไหมฮะ ไม่มีใครบัญญัติไว้สระอี แต่หลายคนที่ออกเสียง busy กับ business ได้ก็เป็นเพราะอะไร เพราะคุณไม่ได้ใช้หลักการการอ่านไง แต่คุณฟังมาแล้วคุณก็รู้ว่าคำนี้ต้องออกเสียงอย่างนี้ โดยที่คุณไม่มีการมาคอวยเอ๊ะมันสะกดอย่างนี้ไม่แต่หลายคนที่เขายังไม่เคยมีประสบการณ์ในการไปฟังเสียงที่ถูกต้องมาเนี่ยนะครับเขาก็เลยต้องใช้หลักการการอ่าน แล้วใช้ตัวสะกดมาออกเสียง ซึ่งผมพูดไปแล้วนะครับว่าอยากเก่งภาษาอังกฤษต้อง dip ภาษาอังกฤษใส่ตัวเรา dip ย่อมาจาก definition ความหมาย I คือคิดเป็นภาพ imagination และรู้สึกเป็นอารมณ์คือ emotion ตัว P คือ pronunciation การออกเสียง และตัว S คือตัว spelling ก็คือการสะกด อันไหนมาก่อนครับ ตัว P มาก่อน S ดังนั้น keyword เลยนะครับ ที่ทำให้เราชาวไทยออกเสียงภาษาอังกฤษได้ถูกต้องคือ เราจะต้องเช็คเสียงและฟังเสียงและเลียนแบบเสียงให้ถูกต้องนั่นเองครับ ยังไม่ต้องไปดู spelling นั่นคือความลับนั่นเองครับ แต่บ้านเราหลายครั้งไม่ได้ไปดู pronunciation เพราะคิดว่าหลักการมันต้องเป็นหลักการ ถ้าหลักการการออกเสียงของตัวอักษรแต่ละตัวเป็นอย่างนี้ ดังนั้นการผสมคำก็ต้องออกเสียงแบบนี้ แล้วก็เลย assume หรือ make assumption ด่วนสรุป แต่ไม่ได้มีการเช็คก่อนแชร์ หรือเช็คก่อนใช้นะครับ ก็เลยออกเสียงกันผิดระดับ สิบ ระดับร้อย ระดับพันนั่นเองครับ ดังนั้นคำที่หนึ่ง busy กับ business และอย่าลืมนะครับ ผมพูดในเทปก่อนหน้านี้ว่า half of the English words are not pronounced like how they're spelled. คำภาษาอังกฤษครึ่งหนึ่งไม่ได้ออกเสียงเหมือนมันที่มันสะกดนะครับคำที่สองเนี่ยนะครับได้ยินกันเยอะนะครับในยุคนี้นะครับเวลาจะมีการเปิดตัวสินค้าหรือเปิดตัวงานอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการ launch สินค้าตัวนี้ฮะพี่จะเอาสินค้าตัวนี้ไปเป็นอาหารกลางวัน แต่ที่ผมเช็คมามันเป็นสารเคมีฮะมันเป็นอุปกรณ์ดิจิตอล gadget นะครับ จะกินกันก็ฟันหักกินกันก็สารเคมีฆ่าตายสิครับเออหมายถึงจะเปิดตัวแล้วครับ อ๋อ launch ครับพี่ launch นั่นเองครับ แล้วไม่ใช่ launch นะฮะ launch we gonna launch ไม่ใช่ launch ก็ไม่ได้นะครับ ต้องให้เกียรติตัว ch ด้วย ถ้าวันนี้ผมเป็นฝรั่งพูดไทยแล้วผมบอกผมจะไปจังหวัดเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ ผมจะไปศูนย์ราชการราชการ ผมจะไปดูดัชนีหุ้น ดัชนี ดังนั้นให้เกียรติ ch launch lunch คืออาหารกลางวัน launch คือการเปิดตัวนั่นเองครับอ่านะครับผมแต่หลายคนออกเสียง lunch เพราะอะไรครับ ไปดูการ spelling แบบรวบรัด และลืมแอบเห็นว่ามันมีตัว A ด้วยไง หน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับคำว่า lunch ก็เลยออกเสียง lunch กันเห็นไหมดังนั้นอย่าลืมครับ pronunciation มาก่อน spelling ย้ำกันอีกครั้งนะครับ pronunciation comes before spelling นั่นเองครับคำที่สามนะครับก็คือ method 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 มีถอดวิตายมีถอดด้วยเหรอคำนี้นะครับวิธีการนะครับ M E T H O D ก่อนอื่นเลยครับ ถ้าเป็นไปได้ ย้ำกันอีกครั้งถ้าเป็นไปได้ T H ปลายลิ้นมาแตะฟันบนนะครับเซเซผมเคยคะยั้นคะยอเรื่อง T H นะครับ เจอพี่น้องชาวไทยบางท่าน อยู่ดีๆนะครับ ไม่รู้มีญาติที่ไอร์แลนด์กันหรือเปล่า มาบอกว่าคนไอริชกับคนแขกอินเดีย บางคนก็ไม่ออกเสียง T H นะครับเอ่อก็นั่นคือคนไอร์แลนด์กับคนอินเดียครับ แต่วันนี้เราดูเรื่องของ standard English pronunciation การออกเสียงภาษาอังกฤษแบบมาตรฐานเนี่ยนะครับ T H ปลายลิ้น th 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 แต่ถ้าคุณอยากจะออกเสียงเป็นคน Irish method ถ้าคุณจะออกเสียงเป็นอินเดีย method เนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่คุณนะครับ แต่อยากจะบอกว่า T H th นั่นเองครับ ต่อไปนะครับตัว O นะครับ ไม่ใช่ method โอ้โห ฟังดูเป็นปลาซักเกอร์ดูดกระจกเลยนะครับ method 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 นั่นเองนะครับ method อ้าว เป็นไปได้ไงคะทำไมล่ะครับ ตัว O เรียนมานะคะ หลักการ phonics ตัว O ก็ต้องเป็นสระโอสระโอสระอสระอนะคะ อ้าวเขาไม่ได้สอนคุณแล้วครับ สอนอะไรครับคุณคริส ตัว O จะเป็นสระเอได้เหมือนกันครับ ฮะสระเอนะคะไม่ได้สระเอครับสระเอนั่นเองครับ ดังนั้นตัว O จะเป็น O O ออกับเอเอได้นั่นเองครับ ดังนั้น method นั่นเองครับ method ถ้าคุณออกเสียง method ก็ได้ โอ้ย method ก็ได้มั้งคะอย่าเรื่องเยอะเลยคุณคริส ก็แล้วแต่คุณแล้วกันนะครับ แต่วันนี้ผมถามคุณง่ายๆนะครับ มุกนี้ผมเคยเล่นมาบ่อยแล้ว ในภาษาไทยเนี่ยนะครับ น้องคะไป ไปเถิด อุ้ยทำไมต้องไล่หนูไปล่ะ พี่ไม่อยากอยู่กับหนูแล้ว ไปเถิด ไปเถิดก็คือไล่ไป แต่ถ้าวันนี้ผมบอกว่าน้องคะ ไปถอด อุ้ยตาย ทั้งคืนเลยนะคะจ้ะ method เห็นไหมไปถอดกับไปเถิดความหมายไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะ ดังนั้น method กับ method ไม่ใช่นั่นเองนะครับคำที่สี่นะครับก็คือใบเสร็จกับใบแจ้งหนี้นั่นเองครับ invoice กับ receipt อื้อหือเนี่ยนะครับส่งไปแบบนี้ไม่รู้จะเก็บเงินจากต่างชาติได้หรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นนะครับ receipt นะครับตัว P เป็น silent letter ครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงครับคุณคริส รู้ได้ไงครับ ว่าตัวไหนจะเป็น silent letter ในคำไหน <laughs> มันก็ไม่มีหลักการครับ ไม่มี logic คุณก็ต้องครูพักลักจำฟังมาเยอะๆแล้วเลียนแบบ และอันไหนออกเสียงผิดหน้างาน ก็แมนแมนรับไปว่าผิด แล้วก็เลียนแบบสิ่งที่เขาแก้มา แค่นั้นเองครับ ดังนั้นใบเสร็จนะครับ receipt ไม่ใช่ receipt หรือ receipt บางคน receipt นะครับ receipt นะครับผมตัว P ไม่ออกเสียง ส่วน invoice invoice นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ตัว C E ห้ามไปใส่การันต์ มีใครเคยดูรายการประกวดร้องเพลงไหม แล้วกรรมการหันมาแล้วครับ รายการ The Voice โอ้โห หมดนะหมดเลยนะครับ รายการ The Voice รายการอะไรจ๊ะ The Voice นั่นเอง ดังนั้น The Voice ยังออกเสียงถูกก็ต้องเป็น invoice แต่ถ้าคุยกับคนไทยก็ต้อง invoice แหละครับ ถูกต้องแล้ว อย่าไปใช้คำว่าเดี๋ยวผมจะส่ง invoice ไปนะครับ เพราะจะเกิดการไม่เข้าใจในฝั่งบัญชี และอาจจะเกิดความไม่ประทับใจของลูกค้าที่ยังไม่เก่งภาษาอังกฤษนั่นเองครับ ดังนั้นคริสโตเฟอร์ไรท์ Ajarn Chris และเพจของเราพูดเสมอนะครับว่าจะพูดภาษาอังกฤษต้องมี สอง สำเนียง สำเนียงคุยกับคนไทย และสำเนียงคุยกับชาวต่างชาตินั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็คือคำที่ ห้า นั่นเองนะครับคำนี้คำว่าร่วมมือกันนั่นเองครับ Cooperate หืม Cooperate หืม Cooperate cooperate ไม่ใช่เลยนะครับ ต่อให้คุณ stress นะครับ Ajarn Chris เคยบอกต้อง stress พยางค์ให้ถูก เพราะศัพท์ภาษาอังกฤษมี สอง พยางค์ขึ้นไปต้องมี stress ถูกต้องครับ แต่ต่อให้คุณ stress ถูกเนี่ยนะครับ ถ้า sound ผิดมันก็ออกเสียงผิดอยู่ดีครับ ดังนั้นมันต้อง sound correct และ stress correct คือต้องเสียงต้องถูกและ stress ของพยางค์ต้องถูกนั่นเองครับคำนี้ C O O ก็จริงครับ แต่มันออกเสียงว่า cooperate นั่นเองครับ cooperate co ก่อนนะครับ เหมือนโคกระบือ แล้วอ้ออ้อสาวอ้ออ้อโอ้โห ชอบมากนะครับ ทั้งโคกับอ้อเนี่ยโคโยตี้อ้ออ้อโคอ้อโคอ้อ cooperate นั่นเองครับ cooperate แปลว่าร่วมมือกันหรือร่วมทำงานกันนั่นเองนะครับ อ้าว แล้วคำว่า corporate ที่แปลว่าเกี่ยวกับองค์กรนะครับแล้วมันออกเสียง corporate C O R ใช่ไหม corporate แต่คำนี้คือ cooperate นั่นเองครับ cooperate เห็นไหมฮะ ไม่ใช่ cooperate cooperate นั่นเองนะครับ ดังนั้น corporate หรือ corporation นะครับผมก็คือบริษัทหรือเกี่ยวกับองค์กรใช่ไหม cooperate ก็คือการร่วมมือกันนั่นเองครับ ต่อไปนะครับคำที่ หก นะครับก็คือคำว่าทุกวันนี้หรือสมัยนี้นั่นเองครับ nowadays ฮะ nowadays ฮะเจ๊เจ๊ไม่เห็นเหรอว่า s มันอยู่ข้างหลัง มันไม่ได้อยู่ตรงกลางคือ nowadays ตัว s ครับ มันต้องเป็น nowadays นั่นเองครับ nowadays และเน้นพยางค์แรกนะครับ nowadays เหมือนวันนี้เนี่ยนะครับ คุณอยู่ที่阿拉สกากับวงไทเทเนียม และคุณยืนอยู่ข้างๆนักร้องชื่อเดย์ครับ nowadays nowadays นั่นเองครับ nowadays นั่นเองครับเห็นไหมฮะ nowadays สมัยนี้หรือทุกวันนี้นะครับ ไม่ใช่ nowadays นั่นเองครับคำที่เจ็ดเนี่ยนะครับก็คือคำที่มีตัว D แต่เป็นเสียง D ที่เป็นเสียงเจอนั่นเองครับ ถูกต้องเลยนะครับ อาจจะเรียนมานะครับในหลักการ phonics ว่า D ก็คือ d D ก็คือ d แต่ D จะเป็นเจอได้เหมือนกันครับ ถูกต้องเลยนะครับ แล้วสองคำนะฮะที่ใช้ทำงานที่ต้องรู้เนี่ยนะครับ ก็คือคำว่า procedure ไม่ใช่ procedure โอ้โห เยอะอย่างกับจะตกปลาเยอะกับปลาเยอะกับปลาเนี่ยนะครับ procedure procedure ไม่ใช่ pro ด้วยนะฮะ pro นะครับ เพราะตัว o เป็นสระเออได้เหมือนกันนะนะครับ procedure นะครับ procedure และอีกอันหนึงก็คือ schedule บางคนก็ออกเสียง schedule โอ้โห ฟังแล้วมันเหมือนมันมีอะไรขาดไปแล้วเปล่าครับ schedule schedule กับ procedure นั่นเองครับคำที่แปดนะครับก็คือวัตถุประสงค์นั่นเองครับ purpose purpose ฝรั่งก็เลยคิดว่าคุณจะนำเสนออะไรบางอย่าง แล้วก็เลยมองอ้าวอะไรวะ เพราะอะไรครับ การนำเสนอ P R O P O S E propose propose นะครับ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของ proposal ก็คือการเสนออะไรบางอย่างนั่นนะครับ propose นะครับ ออกเสียงสระโอครับ pose เหมือน โพสท่านั่นเองครับ pose ใช่ไหม propose ก็คือการนำเสนอ แต่ปรากฏว่าคำนี้ครับ วัตถุประสงค์ P U R P O S E ออกเสียงว่า purpose ซะอย่างนั้นครับ ทั้งๆที่สะกดเหมือนกันเด้ purpose วัตถุประสงค์ propose คือการนำเสนอ ดังนั้นจะบอกเลยครับว่าต่อให้มันสะกดเหมือนกัน แต่ถ้ามันเป็นคำคนละคำความหมายคนละความหมาย หรือมีการใช้ที่แตกต่างมันก็อาจจะออกเสียงเพี้ยนหรือออกเสียงผิดก็เป็นได้ เหมือนกับตัวอย่างที่นักเรียนเคยมาถามผมที่ผมก็เล่ามาหลายคนหลายครั้งแล้วนะครับ ถ้าเคยฟังก็ขอโทษ ฟังอีกสักรอบ อาจารย์คะอะไรครับทำไม do คือ do to คือ to แต่ go ไม่กูนะคะ <laughs> กูก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่านี่คือ do และนี่คือ go เจ๊อย่าอ่านสิคะ ฟังและพูดตาม แล้วพอคุณฟังเสียงที่ถูกต้อง sound in correct คุณก็ sound check correct แล้วคุณจะได้ sound out correct พอคุณ sound correct คุณค่อยไปอ่านและดู spelling นั่นเองครับ ขอให้ได้ sound ก่อน spelling ค่อยตามมา จบนะครับ ต่อไปนะครับ โอ้ยกำลังจะมีการนะฮะเขาเรียกว่าเปิดตัวสินค้าใหม่ล่าสัตว์อุ้ยแต่ใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับ ไปบอก the latest the latest นั่นเองเนี่ยนะครับ ฝรั่งก็บอก the what the latest อ้าว แล้วผมบอกไม่ใช่ latest มันต้องเป็น latest อ้าว แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าจะเป็น latest หรือ latest ล่ะคะ ก็ภาษาอังกฤษมันเป็นอย่างนี้แหละครับคุณเนี่ยนะครับ L A S T last แต่ถ้า L A T E late เห็นไหม so last กับ late ก็นะครับ L A เหมือนกัน แต่ออกเสียงไม่เหมือนกันใช่ไหมจะรู้ได้ไงก็ต้องมีการฟังแล้วเทียบเสียง และเมื่อไหร่ที่ออกเสียงผิด อย่าลืมนะครับ ผมฝากข้อคิดไว้ เมื่อไหร่ออกเสียงผิดก็ต้องสะกดคำนั้นไปนั่นเองครับ ดังนั้นเราก็ต้องรู้จัก spelling ด้วยแต่ sound ต้องมาก่อน spelling หลายคนบอกออกเสียงก็ไม่ได้ สะกดก็ไม่ถูกค่ะ อันนี้ก็ต้องตัวใครตัวมันแล้วแหละครับผม ดังนั้นครับ this is the latest model นี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นเองครับ สุดท้ายนะครับก็คือคำที่ สิบ นั่นเองนะครับผมก็คือคำนี้ฮะของแท้แน่นอน คุณจะขายของแท้แน่นอนนะครับไปบอก it is real มันจะแปลว่ามันเป็นของจริงเลยนะครับ ซึ่งมันก็ได้แหละ แต่ถ้าเป็นของแท้แน่นอนเนี่ยนะครับ ในโลกของสินค้าเขาจะต้องใช้คำคำนี้นั่นเองครับอ่ะลองอ่านกันดูนะครับ <laughs> เป็นไงฮะอ่ะจินวายโอ้ยมั่นใจมากเลยนะเจนวายจีนุยจีนุยนี่นะครับเจนุยเจนุยคือใครครับเจนูวินเจนูวีนั่นนะครับ ไปกันใหญ่แล้วครับคำนี้ออกเสียง genuine นั่นเองครับ genuine gen u win นั่นเองครับ genuine นะฮะ genuine นะครับแล้วก็เชื่อมกันเป็น genuine และเน้นเสียง genuine นั่นเองครับ แปลว่าของแท้ it's genuine แปลว่าของแท้ it's fake แปลว่าของปลอมนั่นเองครับ genuine กับ fake นั่นเองครับ แต่ถ้าคุณออกเสียง จีน Y genuine จีน Y เนี่ยนะครับ ไม่มีใครเข้าใจแล้วผมจะบอกให้นะครับว่าจากประสบการณ์ของการสอนภาษาอังกฤษกับพวกผู้ใหญ่ตามบริษัทต่างๆ มาเป็นร้อยบริษัทนะครับ ผมเห็นนะฮะพี่น้องหลายๆ คนที่อยู่ในตำแหน่งสูง แล้วก็มีความรู้ค่อนข้างจะเยอะ ออกเสียงคำนี้ว่าจิน Y เจนวีนะครับผมผิดกันเยอะมากแล้วออกเสียงเหมือนตัวเองนั้นรู้จริงแล้วมั่นใจ มากๆด้วยนั่นเองครับ และพอผมไปบอกนะว่ามันผิดนะครับ จะเห็นได้เลยนะครับ ว่าจะมีบางคนก็ตกใจแล้วก็เหมือนจริงหรือเปล่าครับ โอ้นี่ออกเสียงผิดมาตลอดชีวิตเลยนะครับเนี่ยขอบคุณมากครับ แล้วก็ยังไปใช้ผิดเหมือนเดิม <laughs> นะครับ บางคนนะครับเสียหน้าศักดิ์ศรีนะครับต้องมาก่อน ก็หาว่าผมไปหักหน้าหรือก็คือเหมือนกับสุดท้ายก็คือไม่ยอมรับ แล้วก็ยังกลับจะดื้อดึงไปใช้ของผิดอีกเนี่ยนะครับ จะมีอยู่แค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับที่จะน้อมรับแล้วไม่ต้องขอโทษนะครับเวลาคุณใช้ภาษาอังกฤษผิดไม่ต้องขอโทษ แต่ขอให้เปลี่ยนเป็นขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามาแก้แล้วแนะนำให้นะครับเขาไม่ได้มาจับผิดหรือจะมาฉีกหน้าคุณ แต่เขาเห็นแล้วเขาก็กล้าที่จะบอกคุณ ผมก็ไม่ได้มากระแนะกระแหนหรือมาด่าหรือมาประจานหรือว่ามานะครับมาดูถูกอะไรกันเลยผมก็แค่บอกว่ามันผิดอันนั้นเนี่ยนะครับรู้สึกว่าคนยุคนี้ มักจะมีปัญหาและติดใจมากๆนะครับเวลาตัวเองนั้นทำอะไรแล้วมีใครมาบอกว่าผิดนะครับซึ่งอยากจะบอกครับว่าคุณต้องเข้าใจนะครับว่ามนุษย์เราเนี่ยนะครับมักจะมีปัญหาหรือมีสิ่งหรือเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ เพราะมนุษย์เราเนี่ยนะครับก็จะมีส่วนร่วมหรือส่วนนะที่ทำให้เหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นได้ และสองอย่างนั้นคืออะไรครับ mistakes ก็คือความผิดพลาดที่เราทำและ flaws ก็คือข้อเสียที่เรามีนั้นถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นและปัญหาน้อยลง อยากจะให้ผลลัพธ์ดีขึ้นความสัมพันธ์ดีขึ้น หลายๆครั้งนะครับ คุณจะต้องยอมรับคุณเป็นมนุษย์ คุณไม่ได้ perfect คุณไม่ได้เป็น เอ ไอ ดังนั้นเราอาจจะต้องมีการเข้ามาดูซิว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเรามีส่วนร่วมหรือส่วนกระทำหรือส่วนนะฮะของปัญหานี้อย่างไร เราทำอะไรผิดพลาดไป หรือเรายังมีข้อเสียอะไรดังนั้นไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติเลยนะครับ ที่ถ้ามีคนคนนึงก็บอกอันนี้มันไม่ถูกนะครับ ต้องเป็นอย่างนี้ ก็อ๋อเหรอครับโอเคขอบคุณมากครับ แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ไปต่อ แต่ไม่ใช่เหมือนกับศักดิ์ศรีสูงหรือแบบ มาจับผิดกูทำไมทำไมต้องพูด ใช้วิธีอื่นพูดได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งก็ ก็แล้วแต่ละกันครับ แต่ให้อ้อมค้อมเกินไปก็ไม่เข้าประเด็นสักทีนั่นอยากจะบอกนะครับว่านี่คือ สิบ คำตัวอย่างของศัพท์ภาษาอังกฤษที่หลายๆคนมักจะออกเสียงผิดระดับชาติ สิบ คำนี้คุณอาจจะออกเสียงถูกคำอื่นคุณอาจจะออกเสียงผิด สิบ คำนี้คุณอาจจะออกเสียงผิด แต่หลังจากคลิปวันนี้คุณก็จะออกเสียงผิดเหมือนเดิม ไม่สิคะ ไม่เอาสิคะ ก็เริ่มแก้และออกเสียงกันให้ถูกต้องสักทีครับ และถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับ อยากจะเก่งภาษาอังกฤษเรื่องของการออกเสียงอยากจะพูดภาษาอังกฤษด้วยสำเนียงที่ดีขึ้น อยากจะออกเสียงมั่นใจมากขึ้น ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ผมก็มีคลาสสอนภาษาอังกฤษสุดพิเศษเหมือนเดิม Chris English Online Course of the Month เนี่ยนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ในเพจของเราและในคอร์สออนไลน์ Exclusive ของเรา เรากำลังโฟกัสเรื่องของการออกเสียงนั่นเองครับ ออกเสียงดีออกเสียงถูกสำเนียงเลิศสำเนียงนานาชาติอย่างแน่นอน และนี่ก็คือ สิบ คำภาษาอังกฤษที่หลายๆคนออกเสียงกันผิดที่ทำงานสำหรับวันนี้ผมลากันไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับการพูดภาษาอังกฤษและออกเสียงให้ดีขึ้นถูกต้องมากขึ้นกันสักทีครับ สวัสดีครับ